นึกว่าเป็นคนที่สนิทนึกว่าเป็นคนที่หวังดีนึกว่าเป็นคนที่รักเราแต่สุดท้ายมันไม่ใช่อะแล้วมันก็เหมือนมันเจ็บตรงเนี้ยเป็นคนที่ใกล้ชิดด้วยอะค่ะเอาพูดจริงๆเป็นโรคซึมเศร้าเลยตอนนั้น เงินในบัญชีอะเหลือไม่ถึง100เอาเงินออกมาแบบเอาเงินออกมาจากบัญชีไม่ได้อะ Be yourself and the right people will love the real you คือเป็นตัวของตัวเองและคนที่ใช่จะรักคุณในแบบที่คุณเป็น โดยเฉพาะคำว่าตำนานนางรองคำว่าช้ำจะกลับมาทำไมแบบทำได้ดีแค่ไหนมันก็ไม่ได้อยู่ดีแต่สุดท้ายแล้ว mindset ของเราก็คือคุณจะพูดยังไงก็ได้อะแต่คนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่ลงมือทำและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว
และนางสาวไทยประจำปีพุทธศักราช 2556 ได้แก่หมายเลข 18 ค่ะ นางสาวอาจราพรกนกนาทีสวัสดิ์ค่ะ และนางสาวปวีณสุดาแซ่ตันนะคะ หมายเลข15จะเป็นรองนางสาวไทยอันดับที่ 1 ค่ะ
มงกุฎลงนะคะแบบไม่พลิกโผค่ะแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเอง
คุยกับจัน EP ที่แล้ว เราได้พูดคุยกับนางงามสาวสวยมากความสามารถ ฟ้าใส ปวีณสุดา ถึงชีวิตของเธอทำไมถึงเดินสายนางงามได้ และที่สำคัญการเดินสายนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ฟ้าใสได้เล่าที่มาที่ไปของฉายานางรองที่เธอได้รับทำเอาเฟลมากๆ เพราะเธอตั้งใจว่าจะต้องมง Miss Universe Thailand เท่านั้น แต่สุดท้ายก็ได้มาแค่รองอันดับ 2 พ่ายให้กับมารียาพูลเลิศลาภ ซึ่งเธอยอมรับว่าเธอเจอคู่แข่งที่เหนือกว่า ไม่ได้มงยังไม่พอ ยังโดนบูลลี่อีก ไปฟังฟ้าใสเล่ากันต่อดีกว่าค่ะว่า เธอทำอย่างไรต่อหลังจากนั้น
มันเขวตรงที่ว่าเหมือนแม่ก็เห็นด้วยอะค่ะว่าแบบแบบฟ้าใสไปทำนมไหมลูกหรือว่าแบบทำตาสองชั้นก็โอเคนะลูกให้แบบเราสวยขึ้นเป็นเวอร์ชันที่แบบดีกว่าเดิมแต่ตอนนั้นอะสิ่งที่ทำให้เราไม่ไปทำจริงๆอะเพราะว่าเรากลัวเจ็บเรากลัวเข็มเราไม่อยากแบบอะไรแบบนี้ก็เลยสุดท้ายเราก็ไปในแบบของเราอะแต่ anyways กลับมาที่ ตอนที่เราเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss Earth ที่ฟิลิปปินส์เนาะ คือมันมีความโชคดีตรงที่ว่า เราไม่ได้มีการคาดหวังอะไรแล้วเราไปแบบเต็มที่แล้วเราสนุกสนานแล้วเราเป็นตัวของตัวเองแล้วกลายเป็นว่าเสียงตอบรับที่ได้จาก FC ต่างประเทศอะค่ะ มันเป็นสิ่งที่บวกเป็นพลังบวกที่ได้กลับมาเขาบอกว่าฉันชอบเธอจังฉันชอบเธอที่เธอเป็นแบบเนี้ยมันก็เลยเป็นประโยคที่ฟ้าใส ได้กลับมาซึ่งมันเป็นข้อคิดที่มันเปลี่ยนชีวิตฟ้าใสเหมือนกันก็คือตรงที่ว่า be yourself and the right people will love the real you คือเป็นตัวของตัวเองและคนที่ใช่จะรักคุณในแบบที่คุณเป็น แล้วเราก็เหมือนได้พลังใจมาจากการที่ตอนนั้นแบบ เป็นตำนานนางรองที่ fail มากอะแล้วตอนนั้นก็เราก็เจอกับสารพัดอย่างอะที่เหมือนแบบว่าเออแบบคุณจะต้องเป็นแบบนั้น คุณจะต้องเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ พอมาตรงนี้ก็เหมือนแบบได้กำลังใจมา แล้วสุดท้ายเราจบที่top 8 เพราะว่าตอนนั้นเราไม่เข้าใจแฮชแท็กของเขา millennials มันเป็นศัพท์ใหม่ แต่ว่าที่เราไม่ได้รู้สึก fail เพราะว่าตอนที่ เราตกรอบแล้วอะเราแบบประกาศทุกอย่างแล้วว่าใครมงอะ สิ่งแรกคือไปถามคุณพ่อเลยว่าคุณพ่อรู้ไหมว่าศัพท์นี้แปลว่าอะไร เพราะถ้าเกิดคุณพ่อรู้อะแปลว่าหนูเตรียมตัวไม่ดีพอ และหนูจะโทษตัวเอง เพราะว่าเราทำการบ้านแบบค่อนข้างเวลาน้อยด้วย แต่พอหนูไปถามคุณพ่อที่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษมากกว่าหนูอะแล้วคุณพ่อบอกไม่เคยได้ยินศัพท์นี้เหมือนกัน ก็เลยแบบโล่งอกเลยว่าแบบเออฉันทำเต็มที่แล้วอะขนาดพ่อฉันยังไม่รู้เลยว่าศัพท์นี้แปลว่าอะไรอะ มีบางคนเขาก็ถามว่าฟ้าใสคิดจะกลับมาประกวดไหม แต่เหมือนในใจมันก็เหมือนแบบ มีสิ่งที่เรียกว่าตำนานนางรองอะยังทำให้เรารู้สึกมีความกลัวเกิดขึ้น fear of failure คือกลัวว่าเราจะ fail อีกรอบ เต็มที่แล้วแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้อะมันก็รู้สึก fail ว่าแบบทำดีแค่ไหนมันก็ไม่พออะแล้วเราจะทำต่อทำไมหรือว่า อันนี้มันเป็นแบบเรา stubborn หรือเปล่าที่เรายังจะอยากอยู่เส้นทางนี้ต่อไปอะพอพูดประโยคนี้แล้วมันเปลี่ยนทุกอย่างเลยก็คือ คนอื่นเห็นศักยภาพในตัวลูกเห็น potential ของลูก แล้วทำไมลูกถึงไม่เห็นเลยอะ มันก็เลยแบบกลับมาแล้วแบบเออว่ะทำไมก่อนหน้านี้แบบรู้สึกเราเห็นจุดเด่นของเราเยอะมาก แต่ทำไมตอนนี้เวลาที่แบบกลับมานึกอะว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างอะเราถึงหาไม่เจอสักอย่างเลย ตอนนั้นอะบวกกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็จะมีปีนั้นที่เขาเพิ่งเปลี่ยนลิขสิทธิ์จาก ยุคคุณแดงมาเป็น TPN 2018อะแล้วตอนนั้นเขาก็บอกว่าเปิดกว้างเลย ว่าไม่ว่าคุณจะมาจากเวทีไหนจะเคยได้รองหรือไม่อะก็คือโอกาสมาถึงคุณแล้ว แล้วตอนนั้นทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าแบบส่วนใหญ่อะคนที่ได้top 5 มาก่อนนะคะ ก่อนฟ้าใสนะ ก่อนปี 2019 ไม่เคยมีใครที่กลับมาประกวดเลย ไม่เคยเลย แล้วตอนนั้นอะฟ้าใสจำได้ว่าช่วงนั้นเวลาที่เราตัดสินใจว่าจะกลับมาประกวดอะสิ่งแรกที่ฟ้าใสหาเลยก็คือ 1 ฟ้าใสติดต่อทางฟิลิปปินส์เลยว่าช่วยมา train หนูได้ไหม ซึ่งเขาโอเค เขาพร้อมแบบ support เต็มที่ แล้วก็ 2 ก็คือฟ้าใสต้องการครูที่สอนในเรื่องของการตอบคำถามจริง ๆ เน้นสำหรับนางงามตอบยังไงให้ตอบภายใน 30 วิได้โดนใจประเด็นแบบ Impact ไม่จำเป็นต้องพยายามเป็นเหมือนคนอื่น แค่เป็นตัวของเราแล้วก็โชว์ให้เห็นเลยว่านี่คือ what I have to offer และสุดท้ายแล้ว ถ้าคณะกรรมการเลือกก็นั่นแหละเขาต้องการคุณ แต่ถ้าเกิดคุณพยายามแบบอยากจะเป็นเหมือนคนอื่น แล้วคุณเป็นโคลนของคนอื่น คุณ happy ไหมกับการเป็นแบบนั้น หรือว่าคุณอยากจะมีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ให้เขาเห็นเลยว่าอ่ะนี่คือฟ้าใส ปวีณสุดาดรูวิน คือจะบอกว่าถ้าสมมุติมันไม่ผ่านประสบการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอะฟ้าใสอาจจะไม่เป็นฟ้าใสในวันนี้ในเวอร์ชันนี้ก็ได้ แล้วโชคดีที่ปีนั้นก็คือ FC ก็เหมือนแบบเทใจมาด้วยอะเหมือนฉันเห็นเธอตั้งแต่ปี 2013 หรือฉันเห็นเธอในปี 2017 หรืออะไรแบบเนี้ยแล้วฟ้าใสเป็นคนแรกที่เคยได้รองแล้วกลับมาประกวด แล้วชนะ ก็เลยแบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายคนแบบว่า never give up เวลาที่มันเป็นแบบความฝันของเรา คำบูลลี่นะตอนนั้นมันกลายเป็นพลังบวกไปเลยอะว่าแบบทุกคนเคยคิดว่าฟ้าใสหรอก็ช้ำนี่ แต่กลายเป็นว่าพอประกวดจริงๆเขาแบบเฮ้ย peak ว่าอันนี้เป็นฟ้าใสแบบไม่เคยเห็นเวอร์ชันนี้มาก่อนเลย หรือว่าแบบว้าวกับฟ้าใสมากเลย แล้วตอนนั้นก็รู้สึกว่า มันแปลกตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยบ่นไงว่าแบบ เฮ้ยหน้าฟ้าใสเหมือนจระเข้ตาสองชั้น ก็ไม่มีแบบตาก็ห่างหุ่นก็โครงฝรั่งอ้วนก็อ้วน หรือว่าแบบคือมันจะมีเจอสารพัดอย่างแต่กลายเป็นว่าพอฟ้าใสมาในเวอร์ชันปี 2019อะทุกคนบอกว่าสวยอะเป็นเอกลักษณ์อะ พี่เชื่อไหมจากปี 2013 ถึง 2019อะ6 ปีเลยนะกับการที่เราเจอกับหลาย ๆ อย่างอะค่ะ โดยเฉพาะคำว่าตำนานนางรองคำว่าช้ำจะกลับมาทำไม แบบทำได้ดีแค่ไหนมันก็ไม่ได้อยู่ดี แต่สุดท้ายแล้ว mindset ของเราก็คือ คุณจะพูดยังไงก็ได้อะแต่คนที่จะประสบความสำเร็จคือคนที่ลงมือทำและกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว ถามว่ากลัวไหมระหว่างประกวด 2019 กลัวดี มันไม่ใช่กลัวอย่างเดียวกับคำว่าเราจะ fail อีกครั้ง หรือว่าเราจะไม่ถึงฝันอีกครั้ง แต่มันกลัวกับคำว่า พ่อแม่อะค่ะ เหมือนแบบเขาก็ช่วย support แล้วเขาก็เป็นกำลังใจให้ แล้วเหมือนยังจำได้ปี 2017 พอฟ้าใสไม่ได้มงอ่ะ เขาก็เหมือนนอยไปด้วยอ่ะ แล้วฟ้าใสไม่ค่อยโอเคกับความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบพ่อแม่ผิดหวังอ่ะ
เขาว่ายังไงตอนนั้น
ตอนนั้นจำได้ว่าแบบเขาก็พยายามให้กำลังใจว่าไม่เป็นไรนะเราทำได้เต็มที่แล้วอะตอนนั้นจำได้ว่าแบบ คือมันเหมือนเราไม่อยากเห็นภาพนั้นอีกอะฟ้าใสในช่วงปลายปี 2018 ก่อนที่จะไปช่วงเก็บตัว MU 2018 เนาะตอนนั้นอะฟ้าใสจำได้ว่า เงินในบัญชีอะเหลือไม่ถึง100เอาเงินออกมาแบบเอาเงินออกมาจากบัญชีไม่ได้อะแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่ามันน้อยตรงที่ว่าเราไปเจอเพื่อนที่เคยประกวดปีเดียวกัน แล้วเป็นแบบเขาเรียกว่า roommate ด้วยกัน เขาไม่ได้ตำแหน่งเลยนะ แต่ว่าตอนนั้นคือเขาเป็นเจ้าของธุรกิจ ขายชานมไข่มุก เขากำลังจะแต่งงาน คือครอบครัวแบบ คือทุกอย่างมัน perfect อะแล้วสำหรับเราเราไม่ได้แบบอิจฉาเลยนะ แต่เราแค่นอยชีวิตว่าแบบ อ้าวแล้วชีวิตเราคือทำอะไรอยู่อะ <laughs> เราแทบไม่มีเงินเราต้องนั่งรถเมล์สีแดงแบบขึ้นฟรี หรือว่าแบบไปกินอาหารแบบ food court ที่แบบ save เงินให้มากที่สุด หรือว่าบางทีเราไม่มีเงินที่จะขึ้นรถเราก็เดินอะไรแบบนี้คือจริง หนูเคยเดินจำได้หนูเคยเดินจากไหนนะ เคยเดินไกลมากอะตอนนั้นอะ เคยเดินจากช่อง 9อ่ะไป เลยฟอร์จูนไปอีกอะค่ะ
โอ้
เพราะว่าไม่มีเงินที่จะกลับบ้าน ตอนนั้นหนูจำได้ว่าแบบมันนอยชีวิตอะว่าแบบเฮ้ยแบบเรานึกว่าเราจะไปได้ไกลกว่านี้ เรานึกว่าเราจะสามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีเงินเก็บแล้ว แต่สุดท้ายตำแหน่งได้มากแค่ไหนแต่มันก็แบบคนนี้ <laughs> เป็นนักธุรกิจชานมไข่มุกได้เดือนละล้านสองล้านอะแล้วแบบแล้วฉันมีเงินไม่ถึง100 บาทที่จะเอาเงินออกมายังไม่ได้เลย ตอนนั้นก็นอยแล้วคิดว่าหรือว่าจะกลับไปแบบช่วยแม่เรื่องธุรกิจ หรือว่าจะกลับไปแบบทำในเรื่องของสนามบินอะไรแบบนี้แล้วก็เคยคิดว่าแบบจะยังไงต่อ บวกกับการที่เขาประกาศ TPN 2018 ประกาศว่า อ่ะใครที่อยากจะมาสมัครเวทีไหนเคยเป็นรองเปิดโอกาสให้ มันก็เลยแบบโอเคถ้างั้นขออีกสักตั้งหนึ่งก็แล้วกัน คิดเลยว่าไม่ว่าผลมันจะออกมายังไง แต่อย่างน้อยเรารู้ว่านี่คือเวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราแล้ว แล้วเราภูมิใจกับ last image ของเราที่มันเป็นเดินชุดราตรีของเราแล้ว แล้วแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นแบบ timing คือมันเป็นของเราอะก็เลยแบบ it's a cherry on top ได้มงกุฎแล้วจำได้ตอนนั้นได้มงกุฎก็ยังจับแล้วแบบว่า
เออวินาทีมงลงเป็นยังไงอะตอนนั้นอะ
ก็จริงๆ ตอนนั้นอะพี่ลองคิดสภาพดูตอนนั้นจำได้ไหมที่เขาเพิ่งเปลี่ยนเป็นยุค IMG ปีแรก แล้วก็พี่เปียเขาจับมือกับโคลัมเบีย แล้วโคลัมเบียมง แล้วตอนนั้น <laughs> สตีฟฮาร์วีออกมา "I have to apologize" คือพี่คิดภาพว่าแบบว่าตอนนั้นอะเฮ้ยภาพของแบบ "I have to apologize" แล้วแบบว่ายึดมงคืนแล้วก็ไปแบบมอบมงอีกคนนึงอะตอนนั้นแบบมันเหมือนแบบขนาดหนูเองดูในปี 2015 ยังแบบเฮ้ยแบบแล้วในใจก็แบบว่า 2019อะแบบมันเหมือน emotion ทุกอย่างอะที่การเตรียมตัวเพื่อจะประกวดอะมันมีช่วงท้อมันมีแบบอุปสรรคมันมีหลายอย่างอะแล้วตอนนั้นเคยคิดเลยว่าฉันได้มงฉันคงร้องไห้แน่เลยอะกว่าจะมงก็คือ 6 ปี แต่สุดท้ายพอแบบมันประกาศจริงมันเหมือนทุกอย่างมันเร็วมาก
อืม
แล้วพอเร็วมากปุ๊บแล้วมันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ฉันฝันไปหรือเปล่า ฝันฉันก็ต้องโบกมือเพราะฉันได้มงแล้วก็แบบนั้นแหละแบบ <laughs> แล้วก็ตอนนั้นก็แบบว่าอย่านะ อย่ามีใครขึ้นมานะแบบฉันได้มงแล้วอะไรแบบเนี้ยคือตอนนั้นแบบมันเหลือเชื่อแล้วจำได้ว่าหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยที่หนูตื่นมาแล้วก็จะดูมงกุฎแล้วแบบจับมงกุฎว่าแบบของจริง <laughs> มันยังอยู่ไม่ได้ฝัน
ฝันไปหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์อะกว่าจะรู้สึกว่าแบบอันนี้คือเรื่องจริง ช่วงที่ประกวดอะค่ะ แม่ท่องชินบัญชรวนไปวนมา <laughs> ไม่ได้ดูคืออาจจะดูประกวดแต่ว่าตอนนั้นคือจดจ่อกับชินบัญชรให้ชนะมารอะไรภัยไม่ให้เอาเข้าอะไรแบบเนี้ยคือชนะชนะอะไรนะ เป็นการใช้ชนะอะใช่ท่องวนไปวนมาจนกระทั่งฟ้าใสมงลงถึงหยุดท่อง
อ่า
คือส่วนตัวอ่ะส่วนตัวเนาะส่วนตัวฟ้าใสรู้สึกว่ามัน อาจจะไม่ชัดเจนถ้าเคยเจอ แต่ว่าในปี 2019 อ่ะ ด้วยการที่เหมือนเราปกป้องตัวเองไว้ก่อนดีกว่า อันเนี้ยใช่ แต่ว่า
ไม่เชื่อแต่เชื่อแต่ไม่
ไม่แต่ว่า
ลบหลู่ดีกว่า
อันนี้คือ MUT 2019 เนาะแต่ว่าใน
อืม
way อื่น หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยหรือว่าคนอื่นที่เจออะมีแน่อันเนี้ยคือคนอื่นเขาเจอแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เล่าก็ได้ค่ะ
อืม มีไปมูไหมไปขอให้ได้มงอะไรอย่างเงี้ยมีไหมก่อนขึ้นประกวด
เออหลังเวทีมูเลยค่ะหลวงพ่อทันใจที่เชียงใหม่ค่ะเดี๋ยวฟ้าใสจะนำไปถวายจริงก็ตามที่ได้ตำแหน่งแล้วบินไปเชียงใหม่
ก็ต้องบินไปเลย
ไปถวายพวงมาลัย
อ่ะหลังจากนั้นก็ประกวดเป็น
หลังจากนั้นก็ประกวดอ๋อใช่หลังจากนั้นก็บินไปแอตแลนตาไปประกวด Miss Universe 2019 ใช่ค่ะแล้วก็ได้ top 5 กลับมา ถามว่าแอบเสียใจไหม เราทำเต็มที่สุดความสามารถของเราแล้ว แล้วตอนนั้นเราก็จากการประกวด 2019 MUT อะค่ะ แล้วก็กระจกตาถลอกด้วย
โอ้
ใช่ แล้วเราไม่ได้มีเวลารักษา พอบินไปก็คือตอนนั้นนะพอเรารู้ว่ามันจะต้องรักษาด้วยการ คือตอนแรกนึกว่าแค่แบบหยอดน้ำตาเทียมหรือว่า
มันเป็นเพราะเราใส่คอนแทคเลนส์
ใช่ คือตอนนั้นน่ะมันมีกฎบังคับเลยค่ะในกองว่าต้องใส่คอนแทคใสเท่านั้น ห้ามใส่คอนแทคสีเลย เพราะว่ามันจะดู fake แล้วตอนนั้นอ่ะคือเรารู้ตัวเองอยู่แล้วค่ะว่าคอนแทคใสอ่ะมันคือ ไม่รู้ทำไมฟ้าใสเป็นตั้งแต่แคนาดาแล้วใส่คอนแทคใสทีไรอ่ะมันเจ็บแล้วมันแบบไม่เข้าตาหรือมันจะใส่ยากถอดยากตลอด 1 เดือนที่เก็บตัวประกวด MUT อะค่ะ คือเรามีเวลาพักผ่อนน้อยมาก เพราะว่ากิจกรรมแบบเต็มอยู่เหมือนกัน มีเวลาพักผ่อนแค่วันละ 2-3 ชั่วโมงเอง 1 เดือนเลยอะ2-3 ชั่วโมง แล้วตอนนั้นด้วยการที่เราเหนื่อยอะ ตอนนั้นเราไปทำกิจกรรมที่พัทยามั้ง แล้วกลับมาก็คือด้วยความเหนื่อยอะเราก็หลับตาแล้วก็เผลอหลับไป แล้วพอตื่นมา เราก็อยากจะถอดคอนแทคเลนส์ออก แต่กลายเป็นว่ามันแบบติดไปในตา แล้วเอาออกไม่ได้ แล้วเราเจ็บแล้วร้องไห้ คือเจ็บมาก เจ็บมากแบบว่า เราก็แบบเฮ้ยเอาออกยังไง ตอนนั้นอะต้องไปโรงพยาบาลเลยค่ะ แล้วก็ให้หมอเอาออกให้
อืม
เพราะว่าเอาออกเองไม่ได้ หนูก็เลยไปขอกองว่า หนูขอจริงๆค่ะ หนูอะสายตาสั้น แล้วหนูใส่คอนแทคเลนส์ใสอะไม่ได้ แต่หนูจะขอใส่เป็นคอนแทคเลนส์สีที่เป็นสีธรรมชาติสีตาหนูเลยอะหนูขอได้ไหมคะ
อืม
เพราะอันเนี้ยหนูรู้ว่ามันหนูไม่เคยมีปัญหามาก่อนกับคอนแทคนี้ แล้วมันจะแบบ soft มันจะไม่แบบเคืองตา แล้วตอนนั้นนะกองเขาก็ใจดี เขาก็แบบอ่ะโอเคถ้างั้นอ่ะอนุญาตก็ได้ แล้วก็ช่วงที่พักฟื้นนะคะ ก็ประมาณ 2-3 วันอ่ะเราก็ใส่หลายคนก็อาจจะจำภาพได้ฟ้าใสก็ใส่แว่นตาในช่วงเก็บตัวแบบเต้น choreograph อะไรแบบเนี้ยเออแต่ว่าหลังจากนั้นด้วยการที่ มันอันนั้นอะคือมันเป็นแล้วอะแล้วพอเป็นแล้วเราต้องใส่คอนแทคเลนส์ออกเข้ามันเหมือนแบบแผลมันหายไม่สนิทอะมันเหมือนมันมีอะไรเข้าไปแล้วอะออกไปแล้วอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพอไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
มันก็เลยเจ็บแค่ลืมตาก็เจ็บตอนนั้นแบบบางทีก็เหมือนแบบตาก็แบบเขาเรียกว่าอะไรบวมมาเลยจนกระทั่งเราก็ไปตรวจคือตอนนั้นตรวจทั้งหมด 3โรงพยาบาลตาค่ะ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่าตอนแรกอะเหมือนเขาตรวจแล้วบอกว่าโอเค แค่ใส่เจลใส่น้ำตาเทียมให้แบบเหมือนแบบพักไปสักเดือนนึงมันก็น่าจะดีขึ้น แต่พอเรากลับไป follow up เรื่อยๆ เขาบอกว่ายังไม่หายยังไม่หายยังไม่หาย จนกระทั่งเรามารู้จริง ๆ ว่าเออแบบถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่ามันแบบกระจกตาถลอกแล้ว แล้วมันจะต้องเป็น PRK laser คือเรื่องระหว่างสุขภาพของเราก็คือสุขภาพตากับการไป universe อะแล้วพี่ฐานะนางงามอะมันจะต้องเลือกอะไรอะหนูก็เลยบอกว่าโอเคตาค่อยว่ากันเราก็ <laughs> training สำคัญกว่า เพราะอันนี้คือโอกาสที่มาแบบ once in a lifetime อะแล้วตอนนั้นจำได้ว่าก็คุยกับกองเหมือนกันว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องมีแบบ plan B contact lens ใส่แค่ข้างที่ไม่เจ็บเท่านั้น คือใส่แบบใสๆอะเอาข้างที่ไม่เจ็บเท่านั้น แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ไม่เป็นไรเบลอๆไป แล้วก็เดินบนเวทีแบบนั้นเลย ใช่ แล้วตอนนั้นอะมันพีคตรงที่ว่าวัน prelim อะค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วด้วยการที่เราเหนื่อยเนาะ แล้วก็เผลอหลับ ตื่นมาอีกทีก็คือลืมแบบล้างตาล้างเครื่องแต่งหน้าออกอะ makeup ออกอะแล้วกลายเป็นว่าคือเวลาที่เราแต่งหน้าเองอะเราก็จะมีแบบอายแชโดว์มีแบบอายไลเนอร์นู่นนี่นั่น เข้ามาในตา แล้วก็เข้าไปอยู่ในแผล ลืมตาไม่ได้ แล้วตอนนั้นก็คือแบบร้องไห้ตลอดเลยสู้แสงไม่ได้อะไรไม่ได้ แล้วก็ต้องมีแบบหมอประจำกองอะขึ้นมา แล้วเขาก็บอกว่า you ไหวไหมถ้างั้น you ปิดตาเลยนะ แล้วก็แบบพักตาเลยวันนี้ หนูก็เลยแต่งหน้าแค่ฝั่งตาฝั่งนี้ เรารู้สึกประทับใจว่า เรา ได้รับแรงเชียร์และการสนับสนุนและความรักจากคนที่เป็น unconditional love อะคือเราไม่รู้จักคุณ แต่คุณพร้อมที่จะเป็นกำลังใจ คุณพร้อมที่จะ support คุณพร้อมที่จะเชียร์ คุณพร้อมที่จะช่วย คุณพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง ถึงแม้ว่าเราไม่ใช่ญาติ ไม่ใช่ครอบครัวอะไรเลยอะก็เลยรู้สึกแบบประทับใจในสิ่งนี้ ปี 2019 มันจะเจอกระแสดราม่าค่อนข้างเยอะอะแบบนี้ดีกว่า แล้วตอนนั้นมันก็เหมือนนอยว่าแบบ ทำไมคนนี้ถึงเป็นคนทำแบบนั้น ทำไมเขาถึงเอาพวกของเขามาปล่อยข่าวแบบนั้น ทำไมเป็น fake news แบบนี้ ทำไมเราอยู่ในวงการนี้มาแบบ 6 ปีแล้วอะมันไม่พิสูจน์อีกหรอว่าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แล้วทำไมเวลาที่เราจะมาปกป้องตัวเอง เขาถึงบอกว่าไหนละหลักฐานอ้าวแล้วทำไมคุณไปเชื่อคนอื่นโดยที่ไม่มีหลักฐาน แล้วทำไมเราออกมาพูดแบบมุมมองของเราบ้าง แล้วมันเหมือนเราโดนแบบเขาเรียกว่าอะไร มันนอยแล้วมันเป็นซึมเศร้าตรงที่ว่า เฮ้ย <laughs> แบบฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ผิด อันนี้เป็น fake news แล้วก็ทุกคนก็มาแบบโจมตีอ่ะแล้วมันไม่ใช่แค่แบบโดยเฉพาะคนที่แบบโจมตีคนแรกอ่ะมันเป็นคนที่เราแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะนึกว่าเป็นคนที่สนิทนึกว่าเป็นคนที่หวังดีนึกว่าเป็นคนที่รักเราแต่สุดท้ายมันไม่ใช่อ่ะแล้วมันก็เหมือนมันเจ็บตรงเนี้ยเป็นคนที่ใกล้ชิดด้วยอะค่ะ
มันถึงจุดไหนที่เราต้องเดินไปปรึกษาแพทย์ว่าหนูเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า
เอาจริงๆตอนนั้นอ่ะคือต้องยอมรับว่าหนูโชคดีที่มีเพื่อนที่เขาสังเกตว่าเราเปลี่ยนไปแต่ตอนนั้นคือเราก็เอาจริงๆเรานึกว่าเราแค่แบบ burnout ในที่นี้คือหนูเคยนะไปประกวดที่ฟิลิปปินส์จำได้ไหมคะ Miss Earth อะ1เดือนกับการประกวดนอนแค่ 2-3 ชั่วโมงก็นึกว่าแบบฉันขอพักสักเดือนนึงแล้วก็จะกลับมาหลั่นล้าเหมือนเดิมอะไรแบบเนี้ยแต่กลายเป็นว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้สังเกตตัวเองก็แค่รู้สึกว่าแบบ นอนอย่างเดียวจะทำอะไรก็น่าเบื่อปกติคุยกับพ่อแม่มีความสุขก็ตอนนั้นไม่อยากคุยเลยนอนกินนอนกินแค่นั้นอะไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นอะ เหมือนแบบใช้ชีวิตไปวันๆด้วยความน่าเบื่อค่ะก็ยอมรับว่าตัวเองเปลี่ยนไปสิ่งที่เคยทำให้มีความสุขมันก็ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความสุขอีกแล้วแล้วเราเหมือนแบบ ไม่อยากคุยไม่อยากทำอะไรไม่อยาก ทั้งนั้นเลยอะแล้วเราก็ลองมานึกดูว่าเหตุการณ์อะจริงๆมันเกิดขึ้นจากตอนไหนแล้วเราก็มารู้ว่าอ๋อมันเกิดขึ้นจากตอนนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีโอกาสพูดจริงๆอะว่าเรื่องราวมันคือแบบนี้นะแล้วเราเหมือนแบบเราเก็บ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 เอาไว้แล้วก็คนอื่นก็เข้าใจผิดว่าถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงเธอก็คงออกมาพูดแล้วแล้วทำไมมันไม่มีหลักฐานแล้วทำไมแบบอะไรเนี้ยแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีใครที่มันเหมือนรู้สึกโดดเดี่ยวอะค่ะเหมือนไม่มีใครที่พร้อมจะพยายามเข้าใจหรือไม่มีใครที่ปกป้องเราก็เหมือนแบบว่าฟังข่าว fake news ไปแล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่ามันมีขึ้นชื่อว่านางงามลวงโลกป่ะตอนนั้นก็มีแบบนี้ไม่มีวินัยมาสายลวงโลกเป็นคนที่แบบทำงานด้วยยากแล้วตอนนั้นอะงานในวงการมันก็แบบ drop ลงเรื่อยๆอะค่ะแล้วตอนนั้นก็เลยรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ยแบบฉันอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่ 2013 เคยทำงานกับช่อง 9 ทำงานกับเวทีไหนมันก็แบบไม่เคยมีปัญหามาก่อนแล้วสุดท้ายมันมาเจออะไรแบบนี้มันก็แบบมันนอยนอยแล้วเอาพูดจริงๆเป็นโรคซึมเศร้าเลยตอนนั้นพูดเลยนะ <laughs> ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าอ่ะมันเป็นอะไรที่ยากมากที่จะกลับมาหายเป็นปกติใช้คำนี้เลยยากมากที่จะหายมาเป็นปกติสิ่งที่ยากคือพอเราเป็นแล้วอะค่ะไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในอนาคตที่มันเป็นเรื่องเล็กๆก็ตามอ่ะมันทำให้เราดิ่งไปเลยอ่ะคนที่อยู่คนเดียวอ่ะมันดิ่งได้ง่ายมากคือจะบอกว่าสิ่งที่ทำให้กลับมาโอเคคือเหมือนเรามีเป้าหมายใหม่แล้วเราเดินหน้าไปกับ โปรเจกต์ใหม่อะค่ะที่ทำให้เราเหมือน มีความมุ่งมั่นในด้านอื่นอะคือมันเหมือนพอเรามีอะไรทำอะเราก็จะโอเค
อ๋อไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้น
กลับมาใหม่ ใช่เอาจริงๆส่วนหนึ่งที่ไม่เคยบอกพ่อแม่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาเป็นห่วงเราเพราะว่าเขาก็อยู่ต่างประเทศด้วย หนูจำได้ว่าสิ่งที่หนูเกลียดมากที่สุดก็คือ สู้ๆนะ สู้กับอะไรอ่ะ คือแบบหนูเกลียดมากว่าแบบเราเองยังไม่รู้เลยว่าจะเอาตัวเองออกมาจาก moment นั้นได้ยังไง แล้วมาพูดคำว่าสู้ๆหนูเกลียดมากอ่ะหนูจำได้ว่าแบบ
ไม่รู้จะสู้กับอะไร
ใช่ คือจะบอกว่าคนที่เป็นอ่ะมันแบบ sensitive มากอ่ะว่าแบบอย่าพูดคำนี้ดิ แต่สิ่งที่เราอยากรู้ว่าแบบเออแบบ ถ้ามีอะไรเราอยู่เคียงข้างเธอนะ แบบ แค่เนี้ยคือเรา happy แล้วอะ
เราอยู่ตรงนั้นกับมันนานไหมก่อนเราจะหายจนแบบเป็นปกติ
อุ๊ยนานมากอะเหมือนเพิ่งมาโอเคจริง ๆ ช่วงกลางปีที่แล้วมั้งใช้เวลา 3 ปีเลยนะ แต่ที่เราดิ่งจริง ๆอะดิ่งดิ่งแบบสุดเลยอะคือปี 2020 เราแคร์โลกโซเชียลมีเดียมากเกินไป แล้วเราลืมที่จะใช้ชีวิตในโลกของความเป็นจริง หนูก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ถ้างั้นฉันแคร์ชีวิตของความเป็นจริง แล้วก็รักตัวเองให้มาก ๆ ที่เราไม่จำเป็นต้องแคร์ว่าคนอื่นอ่ะ เขาจะคิดยังไง หรือเขาจะมีดราม่าแบบไหน มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะให้คำพวกนี้มาบั่นทอนจิตใจเรา หรือว่าเราเลือกที่จะมองข้าม เราเลือกที่จะลบข้อความ เราเลือกที่จะไม่อ่าน หรือเราเลือกที่จะอ่านในแบบที่แข็งแกร่งแล้ว แล้วแบบโอเค no สน no care คือมันอยู่ที่เราจริงๆอะว่า เรา strong แค่ไหน ที่จะสามารถไม่แคร์เขา
สุดท้ายอยากบอกอะไรกับแฟนคลับที่ยังติดตามเราตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันบ้างคะ
อยากจะบอกว่าเอาจริงๆนะอยากจะบอกว่าแบบขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามฟ้าใสมาตั้งแต่แรกเลย 2013 หรือว่าช่วง Miss Universe Thailand 2017 หรือ 2019 แล้วก็รู้สึกขอบคุณที่ ให้พลังบวก ให้ความรักแรงเชียร์ คอยสนับสนุนฟ้าใสในทุกบทบาท จนถึงทุกวันนี้ก็ยังแบบคอยเป็นกำลังใจ คอย protect คอยอยู่เคียงข้างฟ้าใสมาตลอดก็รู้สึกแบบจริง ๆ มันไม่มีคำไหนที่จะพูดนอกจากคำว่าแบบขอบคุณมากๆอะแล้วแบบรู้สึกแบบจริง ๆ ขอบคุณมากๆจริงๆอะค่ะที่ยังอยู่ข้างๆกัน
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ล่ะคะ อยากบอกอะไรที่คอยแบบเป็น back ให้เราตลอดเลย
รักนะคะ <laughs> ไม่แต่จริงๆก็อยากจะบอกว่า รู้สึก ขอบคุณจริง ๆ ที่เขาอยู่เคียงข้างเราแล้วพร้อมที่จะสนับสนุนเรา บางทีมันอาจจะไม่ใช่ way ที่เขาเข้าใจ หรือว่าบางทีมันเป็นอะไรที่เขาไม่คุ้นเคยเลย แต่ว่าเขา ผลักเราแบบไปข้างหน้าไปสู่แบบความฝันเราเสมอ แล้วคอยที่จะอยู่เคียงข้างแล้วให้กำลังใจเสมอ ขณะในช่วงที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง หรือเราไม่เห็นศักยภาพของตัวเอง เขาก็สามารถที่จะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้เราได้อะเอออันนั้นน่ะรู้สึกแบบดีใจที่คุณพ่อคุณแม่แบบ support เราใน ทุกบริบททุกบทบาททุกขั้นตอนของชีวิตของเราค่ะ
แฟนๆ สามารถติดตามฟ้าใสได้ช่องทางไหนบ้างโปรโมทเลย
แฟนๆ นะคะ ก็ใครที่ยังไม่ติดตามฟ้าใสก็ฝากติดตามด้วยนะคะ IG Facebook ปวีณสุดา PAWEENSUDA ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็นการพูดคุยกับนางงามที่ดูมุ่งมั่นตั้งใจในการเดินสายนางงามอย่างแท้จริงเลยนะคะ จากนางรองสู่มงใหญ่ เดินตามความฝันได้สำเร็จ ต้องชื่นชมในความเก่งมากความสามารถของฟ้าใสจริง ๆ ค่ะสำหรับคุยกับจันใน EP ต่อไป จะพูดคุยกับใคร มุมไหนของเขา ติดตามชมกันได้ในคุยกับจันในวันจันทร์หน้านะคะ แล้วพบกันค่ะ